อ๋อนะครับ
ว่าอะไร อันนี้เขาจะมาตัดท
โอเคครับ skinhead
รงกะลาครอบ
skinhead
ไม่ใช่ skinhead มันตัดง่ายเอาทรงกะลาครอบ ทรงกะลาครอบนี่ผมจะตัดให้ดูนะครับ
ไอ้ว่าบอกเอาจริงเลยดิ
ทรงกะลาครอบนี่เราจะดูจากตรงนี้นะครับนี่
เดี๋ยวลองส่งเรือกันนะ
เราเอาแบบนี้ครับเดี๋ยวสยุนั่งกะลาครอบเราจะทำอย่างนี้
ก็บอกว่าโกนเลยแกจะมาคนส่งกะลาขอบกะลาขอบอยู่
รองเท้าใครรองเท้าใครดิรองเท้าใคร
คือ
แทกเลย
รองเท้าใคร
โกนผมไม่โกนหรอกครับเพราะว่าแขก
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ส่งก่อน
นอน นอนแท็ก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 
แล้วอ้อนรองเท้าใครเนี่ย
ชุ่มก่อนก็โชว์ส่งก่อน
แขกก็คือแขกที่เขากำลังตัดผมอยู่
แท็ก
คือ
แท็กเละเลย
เราถอยออกนิดนึงเก้าอี้มันยึกยัก
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ครับผม
แค่คลิปเดียวไม่ได้เอามากมายอะไร ทรงกะลาครอบที่เขาจะทำให้ดูอย่างนี้ เนี่ย
แล้วรองเท้าแกนะ
เขาจะตัดทรงกะลาครอบนะครับเนี่ย
สงกรานต์ยังมาโกนเอาผมเลย ฮะ
ดูด้านข้างก่อนนะครับ
มานี่ก่อน
ดูด้านข้างก่อนนะครับ
หลอกคนคือมึง
ไหนดูดู
เนี่ย
โอเคสงกรานต์ได้เยอะ
ทรงกะลาครอบผมจะทำอย่างนี้ก่อนนะครับให้ทุกคนดูว่า ทรงกะลาครอบเนี่ยมันก็ทำง่าย ดูด้านหลัง
ไอ้หัวบอกมึงโดนเลยนะนี่โดนจัดแบบคนนึง
ดูด้านข้าง
หัวมึงแหละเป็นแบบแหละกันนะ
ดูด้านข้างก่อนนะครับเนี่ย
ต้องวนต้องไปทุ่ง
ฮะ
ดูด้านข้าง ทรงกะลาครอบเนี่ยด้านข้างเราก็จะไถอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ
ดูผมอ่ะ
ปึ๊บ
มึงเอาทรงนี้นะ
ปึ๊บทรงกะลาครอบเห็นไหมครับ ถ้าชาวเน็ตเราจะดูว่ากะลาครอบเนี่ยเราตัดง่ายๆนิดเดียว
มึงหากับกูมาดู
หัวมึงแหละเป็น
นะครับ
เอาไปนี้ไปนี้
เขียว
ครับอันนี้มันเป็นเรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
เขียวแม่มึงวะ
แลกไปนี้
แต่ว่า เราอยู่ไปทั่วโลกเลยนะมีคนติดตาม20,000 กว่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องการดูทรงกะลาครอบไง แป๊บเดียวผมดูแป๊บเดียว
20,000
นี่
20,000เลยดิ
ครับแต่เห็นหน้ากูเขา
ดูนะครับ
หัวมึงแหละเป็นหัวที่20,000อ่ะ
30,000
ครับผมครับเราต้องให้ความร่วมมือกับชาวเน็ตเขา เราไม่เสียงดังแล้วเราก็ไม่ด่าเราก็ไม่ว่าในสิ่งที่เสียหายเนาะครับเนาะผมทำให้ดู
ข้างหลังเอาไว้ก่อน
อันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับนี่ฝั่งซ้ายมาดู
ครับผมครับผม
ฝั่งขวา นี่คือเวลาเราตัดข้างล่างอย่างนี้
ไอ้หัวบอกมึงจับใหญ่ดิ
ครับ ทรงนี้คน1 ล้านคนจะมีคนตัดคนหนึ่งครับคนเดียว ใน1 ล้านคนจะมีคนมาตัดคนเดียว
มีไหมคนเดียวแหละ
ครับซึ่งจะไม่มีใครเลียนแบบเลยครับทรงนี้เมื่อสมัยก่อนก็มีเจ้าพ่อพญาแล
กูเริ่มน้ำลายไหลเลย
พี่มาดู
แล้วก็มีนายอะไรนะนายจันหนวดเขี้ยวเคยตัดอยู่
กูเริ่มน้ำลายไหล
นี่คือทรงกะลาครอบ
มีมึงคนเดียวแหละผมบอก
ครับอันนี้ผมทำให้ดูข้างขวาก่อนนะครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมสรุปให้ดูนะครับนี่ทรงกะลาครอบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคนมาตัดนี่รู้สึกว่า1
เอาแค่นี้
ล้านคนจะตัดคนเดียวนะครับชื่ออะไรผมก็ไม่ถามหรอกครับ นี่ดูนะครับตัดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
แก้ว
ครับนี่ คือมันไม่ใช่หรอกต้องให้ความร่วมมือ แบบว่าผมตัดผมไม่เอาตังค์เขาหรอกครับแต่ว่าผมเวทนาคนมาตัดแต่ไอ้หน่วยสอดแทรกมันหลายครับขอขอบคุณครับ